ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สายรอนะครับ วันนี้เรามารีวิว Z แปดร้อย สีดำส้มกันนะครับผม จากเซลแม็กกี้นะครับ ดีเจริญยนต์ นี่ครับ Z แปดร้อย ดีเจริญยนต์ด้วยเหรอ
ใช่
ดีเจริญยนต์ด้วยนะครับ นี่เป็น Z แปดร้อย ปีไหนครับเนี่ย
ปีสิบสี่ครับ
ปีสิบสี่นะ
ใช่ครับ
มันมีดียังไง Z แปดร้อย เนี่ย ชอบจังเลย
โอ้คันนี้ดิบมากครับ รถคันนี้
ดิบมากนะ
ใช่ ขี่ดิบขี่มัน
เปลี่ยนใจไหมอยากเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนครับใจรักครับ
ไม่เปลี่ยนนะใจรัก
รักเดียวใจเดียว
โอ้นี่ฮะ Z แปดร้อย ตอนนั้นมันค่าตัวอยู่เท่าไหร่นะตัวนี้
มือหนึ่งเหรอพี่
ครับผม
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
โอ้จำ
มือสองคันนี้ได้มาสองเจ็ดเก้า
อันนี้ได้มือสองมา
ใช่ ซื้อมือสองมา
ซื้อสดเลยปะ
จัดไฟแนนซ์พี่
จาก
ใช่ ซื้อสดไม่ได้
<laughs> ได้จากกับดีเจริญยนต์ว่าตอนนั้น
ไม่พี่ซื้อร้านอื่น
<laughs> ซื้อร้านอื่นนะครับ ตอนนั้นยังไม่รู้จักดีเจริญยนต์นะ
ใช่ ใช่ตอนนั้นยังไม่มาทำงานดีเลย
นะนี่ฮะโอ้ยดูดีดูดีดีนี่ฮะ อันนี้โช้คนี่ยังไงฮะทำไมเป็นสีนี้ มันเป็นสีนี้เหรอ หรือมันได้มายังไง
ช่วงนี้อะพี่ wrap สติ๊กเกอร์มาพี่
แบบสติกเกอร์มานะเนี่ยฮะนี่ครับ สวยนะ วิ่งมากี่โลแล้วครับคันนี้
ห้าหมื่นเองพี่
ห้าหมื่นเลยนะ นี่ท่อทรงเออาร์ด้วย
รถรถรถใช้งานครับ
รถใช้งานนี่นะ
ใช่
ใช้ใช้ทำอะไร
ใช้งาน
ใช้ใช้ทำอะไร ใช้ทำอะไร
ใช้ทำอะไรไม่รู้
ใช้ใช้คนอะไร <laughs> ใช้คนอะไร
ใช้คนหีพี่ รถคนหีพี่
<laughs> แล้วคนหนีแล้วคนหนีนะครับเนี่ยเนี่ย Z แปดร้อยสีส้มในตำนานอู้เพื่อนๆชอบคันนี้ขวัญใจวัยรุ่นเนาะ
ใช่
ไม่มีหนอแรดเหรอไม่มีหนอแรดเหรอ
นอนแรกหักพี่
อ๋อเมื่อก่อนเคยมีหนอแรดด้วย
ใช่ ก่อนหน้านี้มีนอ
อ๋อไหนหนอเมื่อก่อนมันจะมีหนออยู่ตรงไหน
หักไป ใช่ มีนออยู่อย่างนี้พี่เมื่อก่อน
อืมนี่หนอเป็นรถใช้งานเนาะทำไมแฮนด์มันดูก้มๆยังไงไม่รู้
แฮนด์หมอบพี่ตัวนี้แฮนด์หมอบสายซิ่งพี่
ใช่
สายมุด สายมุด
อ๋อ
มุดอะไรวะ มุดหี
<laughs> จะมาปล้นเขาเหรอปล้นเหรอ <laughs> จะมาปล้นเหรอถามจริง <laughs> นี่ฮะ Z แปดร้อยก็ <coughs> ก็เป็นรถใช้งานเนาะไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะดูดิเนี่ยสีดำส้ม ไม่เท่าไหร่แล้วครับคันนี้
ไม่ห้าหมื่นครับ ต้องดูเรือนใหม่หรือเปล่า
อ่าขอดูไมค์หน่อยห้าหมื่นเลยเหรอ
ใช่พี่
อันนี้ service ใหญ่ไปยังครับ
ยังไงพี่
โอ้ยนี่มีมีคาร์บอนนะเนี่ยนี่ใช้งานจริงๆเราเจอ Z แปดร้อยขนาดนี้มีแต่แบบรถใช้งานจริงๆเลยนะอยู่ดีเจริญยนต์ไม่อยากไม่อยากเทิร์นอะไร
อ๋อ มันต้องมีอยู่แล้วพี่อนาคต
ใช่ไหม
ใช่ อนาคตรอลุ้นดู
เหมือนเหมือน
อนาคตอนางอ
ไม่ไม่เหมือนเสี่ยเกมอะเสี่ยเกมมันเปลี่ยนรถบ่อยมากรู้ป่ะ
เขาเหลือพี่
ก็เหลือนะ
ใช่ คนเหลือๆคนเหลือพูดยากพี่ใช่
ใช่ไหม นี่ฮะ Z แปดร้อย
อะไรมาเข้าสากแล้ว โอเค
มาเลย
เก็บมาเลย
เดี๋ยว
ฝากรีวิว อี อาร์ หก เอ็น
มาเลยมาเลย วันนี้เอา เอามาครับ เนี่ยครับ Z แปดร้อย ก็ประมาณนี้เนาะ Z แปดร้อยนะ เดี๋ยวเราคอยรีวิวใหญ่กันอีกทีนึง ตอนทริปสายบันเทิงแล้วกัน คันนี้มีเวลาอยู่ โอเคสวัสดีครับผม